เฮ้ย เพชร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  ว้าว เพชรมาจากไหนวะเนี่ยเราขุดมา ก็กราบสวัสดีกับศรีตำบลอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนทำที่ขุดเพชรกัน เดี๋ยว ผมไม่ได้ซื้อมา ผมจะสอนทำเลย สอนทำ ซึ่งวิธีแรกก็ ให้คน เตรียมที่ขุดอะไรก็ได้ แต่ว่าให้ปิด ตรงอันสองอันเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็เปิดนะ ปิดตรงนี้นะครับ ให้ปิดผมจะเอาที่ขุด เหล็กก้ากัน แล้วผมจะเอาสองออด คุณจะสามารถ ขุดเหล็ก ครั้งเดียวได้ประมาณ เท่าไหร่แล้วแต่คุณ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะเสกอันนี้มาให้เป็นตัวอย่างให้ดู เหล็กจ้า ขอจะหาก่อน ดูนี่นะครับ นะ เฮ้ย ลืมไปเหล็กมันใช้ไม่ได้ผลด้วย ต้องใช้นี่ มันต้องใช้ ไปเหล็กใช้ไม่ได้ผล ใช้กับเพชร นะครับผมลืมไปเลย มันต้องใช้กับเพชรอย่างเดียว นี่ครับ ต้า ว้าวเพชรมาจากไหน มาจากไหน เพชรของฉัน บททดสอบก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย